สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ เป็นดวงของชาววันอังคารและชาววันพุธกลางวัน เรามาดูกันซิว่าสัปดาห์นี้ชาววันอังคารกับชาววันพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้างแต่วันที่ เก้า ถึง สิบห้า กรกฎาคมเข้าสู่ช่วงกลางเดือนนะครับ ว่าจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ไหม หรือใครจะมีโชคลาภ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ด้วยครับ ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ ชาววันอังคารก่อนดูซิเป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้ ชาววันอังคารช่วงนี้รู้สึกการฟาดฟันการแข่งขันอะไรบางอย่าง นะครับฟาดฟันแข่งขันอะไรบางอย่าง การเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็อาจจะเกิดขึ้นได้ และเป็นคนที่คาดหวังสูงมาก ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือทำอะไรก็ตาม หรือเรื่องงานเรื่องโปรเรื่องโปรเจกต์คุณคาดหวังไว้เต็มร้อยตั้งไว้สิบล้านคุณอาจจะได้สักหกล้านแต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่ไม่ได้ตามคาดยังไงก็เผื่อใจไว้ช่วงนี้คนเป็นคนรักความสะดวกโลกส่วนตัวสูงนิดหนึ่งเนาะอาจจะมีเรื่องคิดเรื่องทำเป็นผู้หญิงที่วางแผนเก่งนะครับสำหรับชาววัน ชาววันอังคารนะเป็นผู้หญิงที่วางแผนเก่งหรือผู้ชายชาววันอังคารจะมีผู้หญิงที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องนะครับ การสมัครงานช่วงชิงตำแหน่งหรือเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่สัปดาห์นี้นะสำหรับชาววันอังคารหรือแข่งขันลงทุนอะไรก็ตามจะสำเร็จใช้คำนี้เลยแล้วไพ่ The World หมายถึงว่าได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่หรือสิทธิพิเศษอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้สำหรับชาววันอังคารดูซิว่าชาววันพุธกลางวัน เก้าถึงสิบห้า กรกฎาคมจะเป็นยังไงบ้างเรามาลุ้นกันนะว่าเจ็ดวันนี้ผมอยากให้แบบว่าสักวันหนึ่งแบบใครที่มีดวงเฮงๆปังๆแบบว่านะถูกหวยถูกลอตเตอรี่บ้างดูซิมีใครบ้างไหม ชาวพุธกลางวันนะครับ พุธกลางวันโอ้ช่วงนี้ชาวพุธกลางวันนะครับเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกปัญหารอบด้านปัญหาเกิดจากคนอื่นในการแก้ไขหรือการทำงาน ปัญหาเดิมๆคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มยิ่งแก้ก็ยิ่งแย่อึดอัดใจอุปสรรคเยอะเหลือเกินในการทำงานรู้สึกว่าเหนื่อยใจมากๆและให้ระวังนะครับ The Death หมายถึงว่ามีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลหรือต้องพาใครไปโรงพยาบาลระวังอุบัติเหตุและหรือต้องไปงานศพคนที่รู้จักก็อาจจะเกิดขึ้นได้ใช้คำคำนี้นะครับและที่สำคัญคือคุณจะทำงานในสัปดาห์นี้ค่อนข้างดีมากแต่เหนื่อยมากๆเลยนะเหนื่อยมากๆคุณต้องแก้ไขปัญหาต่างๆคุณต้องสู้ ชาวพุธกลางวันปัญหารอบรอบด้านปัญหาเกิดจากคนอื่นทำให้คุณต้องคิดต้องแก้บางครั้งอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยในการทำงานในการแก้ไขต่างๆแต่สุดท้ายท้ายสุดสิ่งที่คุณกำลังทำกำลังคิดหนักใจกังวลใจมันจะได้รับความยุติธรรม the justice ความหมายคือถ้าคุณโดนเอาเปรียบโดนโกงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นศาลคุณก็มีสิทธิ์ที่จะจะชนะด้วยเช่นกันครับ